ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพบพ้อกับคุณหนุ่มคือเก่าเหมือนเดิมครับ มาหวัดจอดถึงครับ ทั้งไปและกลับครับนี่คือ โชเฟอร์นะครับ รับ น้องชูใจกลับบ้านครับ ปิดวงครับ ที่งานเนี่ย นอนหลับครับตื่นแต่แม่โตครับคุณแม่ครับ พี่ลากับหมูกรุบซูบครับ คู่เมยกระรับครับ นี่ครับนี่ถ้าขนาดทารับยังมื่นตาเลยพี่น้อง ครับฮอดมาแล้ว ฮอดมาแล้วพี่น้องฮอดมาแล้วอัปเดตครับ ฮอดบ้านแล้วเด้อแชทมาเด้ออีหลาเด้อเนาะขัดผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นว่าไปตักไปอยู่โดนไล่ตั้งแต่ไปหน้ามือเดียวเพิ่นยังเอิ้นเด้เนาะ เอิ้นเอาขนเมื่อบ้านมันว่า นี่ ทางเข้าบ้านน้องชูใจบ่มีอัน ชิ้นแห่แล้วเด้อบ่มีขี้ตมแล้ว ดีละลาดยาง จอดกันมับ นี่ผู้สาวร้านค้านี่จำได้อยู่ ฮอดแล้วครับพี่น้องนี่ละทางเข้าบ้าน อันนี้ลงไปนี่ก็จะเป็นอัน หมองเลี้ยงงัวเป็นตัวนี่ จำได้ว่าพี่น้องนี่ ลงไปคว้างนี่ ฮอดบ้านแล้ว ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ปลอดภัยทุกเส้นทาง ไอ้ถอยไปจอดวะ ถึงบ้านแล้วนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ครับอัปเดตสถานการณ์ให้พ่อพ่อ แม่แม่ FC น้องชูใจ ได้รับส้มรับฟัง เนาะบริกฮอดบ้านฮอดช่อง ได้พักผ่อนสู่อ้อมกอดของแม่โต สลบสลายโอ้ฮอดบ้านแล้วบัด รังเกียจกัน เอาไว้ครับพี่น้อง โอ้บุญโฮมออกว่าอย่างนี้ <laughs> บุญโฮมออกมาถ่ายแล้ว รถ มอไซค์ต่ำข้อมึงเลย โอ้หอดแล้วบัด ผู้เฝ้าหัวถ่าพี่น้อง หอดบ้านแล้วโอ้ งัวก็จะเห็นเจ้าของนี่บัดนี้ สวัสดีครับ เปิดรถให้พร้อมครับ นี่ ลูกสาวนอนเขาก็ตื่นครับ พี่น้อง บรรยากาศ โอ้เที่ยไหมแล้วเรียบร้อย เที่ยพื้นไหมแล้วเรียบร้อย
แล้วมึงมาบ่
มาน้ำกันเบิดเลยครับ ฮอดบ้านฮอดซอง ให้สัมภาษณ์อีหล่า เฮาสิขนของลงรถนะครับ เป็นจั่งใดคือเก่าบ่บ้าน เป็นเขียวกว่าเก่าเนาะ ผู้ว่าเนาะ เป็นเขียวๆ กว่าเก่า ทำไม มันก็ยกแล้วนะ ข้างในเหล็ก ฮอด สวัสดีค่ะแล้ว พอแล้วนะครับ วางไว้หลังรถก็ได้ตัวนาง คำว่าท่านได้เมียน เออ รถผู้ใด รถผู้ใดนี่ รถไผนี่
รถหนู
อ๋อ รถ ก็ดีแต่ว่า นี่ครับ เพื่อนน้องชูใจ ขนของลงตัวครับ เฮาบัดนี้ครับพี่น้อง ขนของลงซอยกันครับพี่น้อง นั่นแม่โตขนลงมาแล้ว เป็นไงแม่โต มาแต่เฮ็ดงานบ่ครับ ไปหลายมื้อเนาะ <laughs> โอ้ พอสำคัญ เอามันถืออีหยัง มันคือเป็นซุ่มๆ เป็นไง อันนั้น เฮาพนักงานเฮา มาแม่ <laughs> พี่ครับ สุดยอดครับน้องอ๊อฟครับ พี่อ๊อฟคนเดิม เมื่อระบบ ต้องเอาอันนี้ลงก่อนบ่ ของหลายเด้อพี่น้อง คนช่วยกันครับพี่น้อง ปีกนก เพิ่นว่าผู้สาวเลี้ยงงัว คุณผมก็บ่ได้ถ่ายคักเด้ อันปีกก็ได้ สัมภาระ กลับบ้านกลับซองครับ ฮอดบ้านฮอดซองแล้วบัดนี้จ้ะ พู้นนะครับ ครูเมย์ก็กำลังถือพะรุงพะรังลงมา ของเธอหมดบ่ ของเธอหมดบ่ คือของลูกสาว นี่ครับ มีแต่ตึงๆ ทั้งนั้นเลยครับ ถ่ายวิดีโอครับ <laughs> ใส่ตัว แม่โตใส่ปีกนกแล้วครับ เอาถือไว้ เอาถ่ายรูปเอาเถอะเนาะ เอาถ่ายรูปเอา ถ่ายรูปเอา
นี่แหละแล้วพอแล้ว
มันบอกพี่โหน่งมองนี้ได้หรอมันเป็นหมองถ่ายรูป ไหนมาบอกคุณดูเธอถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเนี่ย อ๋อ กดแชร์ป่ะ
กดซื่อๆค่ะ
นี่บ่ถ่ายแล้วมันบ่นี่ อ๋อ
เบิ่งตัว
กล้องกับห้องกับหมู่จักเทีย เรียบร้อยครับพี่น้อง มาน้อยครับ พอแล้วจัดการ ดูแลงัวหน่อยเรียบร้อยครับ เช็คของนะครับ ฮอดบ้านฮอดซองครับพี่น้อง คุณลุงก็สิไป อาบน้ำ แล้วก็
สดแห้งจ้ะ
สลบครับ สลบสไลด์ก่อนอันดับแรก ไปเฮาก็ได้ บ่ลืมหยังกันบ่ เอาบ๊ายบายถึงบ้านแล้ว
สำหรับวันนี้หนูก็ขอบคุณ
ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC สุผู้สุคนมาลงมาไล่ก็ว่ากันไป
ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ พี่ๆ FC ทุกคนนะคะที่ ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นกำลังใจให้อีหล่าในมื้อปิดวงนะคะ
เออ
ดีใจหลายค่ะ เห็นพ่อๆแม่ๆเป็นกำลังใจให้หนูหลายปานนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ
ครับผม
คุณครูนะคะ
ครับผม
สองคน
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณน้องๆทีมงาน
ทีมงานเนาะ
ที่ไปรับไปส่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพ่อโจ ขอบคุณแม่นุช ขอบคุณย่าสุภาพที่ให้โอกาส หนูได้มาเป็นส่วนหนึ่งในสาวน้อยนะคะ
ครับผม
กับผ่านไปสำหรับฤดูกาลนี้ค่ะ พ้อกันใหม่ในฤดูกาลหน้าค่ะ มาดูกันว่า แก๊งปลาลูกคอกเจนนี้จะพัฒนาต่อไปหรือไม่อะไรยังไง
พัฒนาบ่
โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อีหล่านำแหน่เด้อค่ะ
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ครูเหมยบ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้อีหลานำแหน่เด้อค่ะ
<laughs> เป็นกำลังใจอีหล่าไปด้วยครับ ครับพี่น้องครับบัดนี้ที่ได้อำลาพระจากกันครับ สวัสดีมีเงินใช้สุขุทุกคนครับผม บรรยากาศครับ
พักก่อนค่ะ เอา นอนจอดรถเลยนี่